โอ้โห ตอนนี้เราสิเก็บ แกง ตอนนี้มาเก็บใบยะนาง โอ้ เฮ็ดหยังกินน้อ
แกงหน่อไม้ตัวละ
ฮะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
งามไหมเนี่ยใส่นี่มันต้อง
นี่แหละธรรมชาติ
ถ่ายคนมันสวยด้วยนะ
บ่เป็นหยังดอก
แล้วเราก็คั่วให้มันแห้งๆใช่ไหม ไม่ถนัดอะไอ้พวกแมงมุมเนี่ย
อันนี้เขาเรียกแมงอะไรนะคะ
ไอ้
คนเหนือเขาเรียกอะไร
จิ้งก่งจิ้งหรีดอันเนี้ยจิ้งหรีดเนี่ย
คนเหนือคนเหนือไหม
ที่รอ
คนภาคกลางเป็นคนนะไม่จิ้งหรีดเหรอ
ใช่ที่ไหนจิ้งหรีด
เอาเหรอ เอา คนเหนือ
อืม ถ้าเป็นไอ้ตัวใหญ่ๆล่ะเขาเรียกจิ้งกุ่งจิ้งโป่งอะไรเนี่ย
อ๋อ
เฮ็ดหยังเนาะทั้งบุญ
ต้มไก่ต้มไก่
ต้มจังไดเห็นแต่ถอนขน
ต้มทั้งคนนี่ล่ะ
ว่า
สูตรใหม่
สูตรใหม่บ่
แบบเร่งด่วน
จะแซ่บเนาะ
โอ้ย งัวครับ
เราก็ไม่น่าโทร ให้มันขายของ
โอ้
นี่เขาเรียกเซียน
งดงาม
เซียนปลูกหญ้าเก่า
เราไม่เอามาปลูกมั่งอะ
ปลูกนี่เนี่ย
อันนี้จะปลูกขายหรือว่าปลูก
ปลูกไว้นี่ไม่เธอนอน
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวจะมาตัดแบ่งอยู่ มันตัดได้
อ๋อเราตัดได้
ตัดแล้วขยายได้เออมันตัดแล้วขยายไปเรื่อยๆ ให้มันติดก่อน
อ๋อโอเคเลิศ
เราก็ขยายไปเรื่อยว่ามันติดปุ๊บแล้วก็ตัดขยายไป
อันนี้ก็อีกอาชีพหนึ่งเลยเนาะ
ทุกทีเขาจะปลูกในกันนาแทนข้าว ที่ในป่าข้าวมันจะ
แล้วก็มีที่เซาะ
ถอนง่าย
ถึงว่าให้ใส่ทรายไงใส่ทรายมันเซาะง่าย ถ้าเราจะปลูกไป ขายอ่ะ ถ้าไม่ใส่ทรายอ่ะ มันจะรากมันจะ เซาะยาก
ตารางเม็ดละ
มื้อนี้เราสิมาแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ได้พี่น้อง นี่ ใส่อหย่างเห็ดอหย่างนี่
ไอ้จักเฮ็ดอีหยังของบ่ฮู้จักซื้อมาแต่ตลาด
ใส่ตัวใส่หน่อไม้
แตกแดงครับ
อหย่าง
อันนี้คือว่าไอ้ผักชะอม
ผักขาผักขาผักขา
ภาษาไทยเรียกชะอม
ภาษากลาง
แล้วก็มาบักพริกโดด
เออใส่ลูกโดดจังเลย
ขา
เออ เสร็จแล้วเครื่องก็มีอันนี้
ใส่อหย่างวะ
มีพริกอีหยังวะ <laughs> มีบักพริกแล้วก็มีข้าว
พริกหอม หอมก็ตะไคร้แล้วก็ใส่ข้าวเบื่อ
เหนียว ข้าวเหนียวแซ่นั่นล่ะ
อืม
พอตำออกมาก็จะเอิ้นข้าวเบื่อ
อืม ต้มมันนั่น
อันนี้ใบยะนางที่ไปเก็บตอนมื้อเช้านี่
อืม มาถามมันเดือดกันเด้อ
แล้วก็คั่น เอาแต่น้ำดำๆแบบนี้เลย
อืม
เตาแบบ
เบิ่งเบิ่ง
ธรรมชาติเตาฟืน
มาอยู่อหย่างวะเขาเรียกอหย่าง
ย้อนยุค
เขาจะบอกเขาจังไดเด้ว่าแบบว่า แบบว่าพ่อเพียงนี่แหม
เออนั่นล่ะเฮาย้อนยุคไปสู่อดีต
อืม เตาฟืนจังซี่
นี่แหละ
จ้ะ สุกอยู่ อืม
เฮ็ดเมนูหยังบ้านที่นี่ มีไก่
ต้มกับย่างมั้ง ต้มกับย่างไก่เนี่ย อันนี้ต้ม
อันนี้สิเฮ็ดต้มบ่
เอ้ยมันตรงหมักอยู่เด้อ
ต้มต้มแซ่บ
จักแซ่บบ่แซ่บนะต้องลองกิน
แซ่บคือเก่า
อันใดตัวใดสิย่าง
ตัวที่มันอ่อนๆนะ ตัวที่มันจอยวะนี่ใส่มัน
ใส่ตัวอ้วน โอ้ตัวนอนขี้เหร่ยัน
นั่นละ
ให้มันสุกก่อนจังเบิ่งแล้วกันนี่ตัวนี้
จิ๊ก
ครับ
พากลางปีกพาทองไว้
อืม
ไอตัวที่ว่าจะเอาย่างอะ
แล้วก็เอาเครื่อง
เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันสุก พอน้ำเดือดเราก็ใส่ เครื่องที่เราตำเอาไว้ แล้วก็ตามด้วย ตืมน้ำบ่อ๋อ
เสียดายมันจะ ใส่แบบ บางๆกัน เฮ้ยเขาเอาไปแดกด้วย
ไก่ตั้ง4-5 ตัวต้องหม้อไปเลย ต้องเอาหม้อใหญ่เลย เฮ้ย
แล้วก็ตามด้วยเห็ด ใส่หน่อไม้แล้วก็
โอ้ยมันสับมาได้นิดนึงอะนะไก่อะ
ใส่เห็ดตาม
ต้มน้ำดีกว่า
แต่ยังว่า
ผัดกะเพรามันไม่มีแต่กระดูก เออ
ปิดฝาไว้
นี่ลูกน้องแค่กูก็
โอ้ชิบหายแล้วแพะมึงจะกินอะไรวะเนี่ย
บัดที่นี้เราสิตำบักหุ่งกินกับแกงหน่อไม้เด้อบัดนี้ เมนูมื้อนี้
หิวข้าวแล้วมึงนะลูกฮึ
หิวแล้วเนี่ยเดินเนี่ยรู้เลย
รู้เลย
ฮะ
ของ
ขอเงินอะไร
ไปไหน
เออ จะใช้เงินอะไรวะอยู่ในเนี้ย
เออไม่ต้องใช้แล้ว
ทำไม
อันนั้นนะเชียงใหม่
โอ
ได้แล้ว
อ่ะ พูดถึงว่าถ้าอยากมีรายได้มาลงนี่เลย
ไอ เสียงเพิ่นกบบ่ล่ะเฮาสิเล่าเรื่อง <laughs> หน่อไม้เฮา
มันลงทีเดียวแล้วไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
<laughs> โอ้เป็นตาแซ่บคักเดี๋ยวไปกินนำกัน
ไม่ได้
นี่จังสิกินนำกันทากับข้าวแนวอื่นก่อนย่างไปเบิ่ง
โอ้
ใส่ฮ้อนเล่าให้ฟังแหน่
ไหน แบเบิงดิ
ฮ้อนยี่ห้ออะไรก็ได้ใช่ไหมหรือว่าต้อง
อะไรเนี่ย
ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ
ยี่ห้อนี้
ดูสิเนี่ย
แกะใส่ไปแล้วค่ะ5 เม็ด
เพิ่งรู้ใช่ไหม
เพิ่งรู้เขาเห็นแต่ใส่บักหู
เออต้องเปิดไปเบิ่งดู ละลายไปหรือยัง
เขาใส่เป็นหูเนี่ย
ต้มยำเนี้ย
ดูสิ
เอา
มันจะ
ตะไคร้ 4 ต้น
ผ้าไปเบิ่งเนี่ย
เป็นเมนู
สำหรับไก่เหนียวนะคะ
ใส่ต้มไก่ไปแล้วค่ะ
มันเป็นเคล็ดลับใช่ปะ
เป็นเคล็ดลับค่ะไก่เหนียว
อยู่ไหนก็นั่นลงไปแล้วค่ะ
ลงไปแล้วลงน้ำไปแล้ว
น้ามีตอกไหม
ต้มไก่ไก่บ้านมันเหนียวตัว
อะไรนะ
ต้องใส่แบบใส่ห่อน
ตอก
เนี่ยไหม
ไม่มีอ่ะ
ตอกมัดเก่า
เขาแกะอันนี้ใส่ไปไหม
ไม่ได้ทำนา
เป็น
คนอุ้ย คนในเมืองไม่ค่อยรู้นะนี่
เอาลวดมา
โอ้หลวน
ใส่4-5 เม็ดช่วยทำให้ไก่มันเปื่อยไวใช่ไหมนะ
ใช่
อันไหนอันไหน
อันนี้ทำมานานหรือยังหรือว่า
เนี่ยไหม
ฮะ ที่ดีบ่
เออ
เออเงียบเนาะ
อีหลีติ
โอ้
โอ้
เพราะว่าไก่แม่น่ะเหนียวมาก
เฮาบ้านเฮาใส่บักฮุงเนาะ
เคยกินครั้งแรกคือเหนียวมาก
ใส่ซอสไว้บ่
แล้วใครบอกนะว่าต้องใส่ฮอน
ใส่สอน ใส่สอนมันบอกใส่สอน
อ๋อเจ๊ใหญ่โน่นโน่นโน่นเจ๊ใหญ่เมียเขาโน่น
โอ้เหรอ
เนอสูตรดั้งเดิม
น้าชันโอ้สูตรน้าชัน โอเคเดี๋ยวไปดูตอน
ที่จริงบางคนก็เขาใส่น้ำแข็งเนี่ยเหรอ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วว่าจะ
ฮอนเนี่ยแน่นอน
กด
มัน
ทั้ง
ตรงไหนวะ
นิ่มขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
หวานทั้ง ไก่นุ่มไปดู
เนี่ยเหรอ
เหรอ
เออแล้วก็จบ
นะเออเดี๋ยวกินดูได้เลย ท้องอิ่มทีนี้ก็จะได้นอนแล้ว
เฮ้ยขวดหน่อยดิ
บรรยากาศน่านอน
กดหน่อย แล้ว
เอาบักทั่วเส้นดิ
สูตรของ
ตำใส่ไป
น้าสูตรของน้าบอกใส่ให้หมดทุกอย่าง
ใส่ ใส่ไปโลดซัน
เดี๋ยวไปกินกัน
ใหม่ๆ
ทุกคนมากินเขาเด้อมากินเขา
ขึ้นเขาเลย ตั้งอยู่แล้วจุกมาก
ก็บ่เห็นเลย
คนหนึ่งลากคนหนึ่งอยู่
มันบ่เห็นอันนี้ก็มีข้าวเหนียว
เอาแก๊ส
เห็น
กล้องอันนี้ตำบักหุ่ง
แทบครับไอ้ตำหู
เออ แล้วก็ยังอีกมีอีหยังเด็ก
กินเนี่ยเขา
ต้มไก่
เบิ่งแซ่บ
แกงเห็ด แกงเห็ดเด่น
แล้วก็มี
จักแม่นยังเห็ด
แม่งเอียงว่ะ
อีหลีด
เออจิ้งหรีดเอิ้นบ่ถูก
แมง แมงทอด
อีหลีดทอด
แซ่บอยู่ล่ะกินกับตำบักหุ่ง
อืม
อันนี้แกงโซหรือยังแกงไก่โอ้ย
แกงไก่ ไก่อหย่างวะ
เอาตีนไว้เนี่ยตีน
เสียบคือเขา
ฮะ
ตีน
แกงไก่
แกง
โอ้ยขอตีนบ่ จกปาก
ตีนคือตีนคือขาวเนี่ย
มาเด้อมากินข้าว
อืม
เอา
แกงไก่ไม่ใช่สี
แกงไก่ไม่ใช่สี
แกงไก่ไม่ใช่สี เห็นแต่สาวพ่อนแล้วเรากินข้าวเราก็ทายไปนำ
อืม
เอ้าเพิ่นก็เพิ่นบ่งามเด้อเพิ่นก็เฮ็ดไป
แต่ว่าเป็นธรรมชาติเด้
อืม
พวกเราก็เอาความธรรมชาติ
ปั้นเข้าใหญ่
เออ
มันใครเดียวเนี่ย
บางที่โคกกระแตก
มัน
ตามมาคงอยู่โคกกระแตก
โอ้ยพ่อน
กลายเป็นคอนเทนต์เลย
สาวพรสาวพร
แม่น
ประแดกบองเนี่ยเอ้า
เออกล่องเขาเจ้าคือดีเห็นฮอดแนวกินไปยังกล่องเฮาคือบ่เห็นว่า
มันเฮ็ดมัน
มันขยายใหญ่ดิ
ฮะ
มันจะมี
มันตำๆ
สอง
แต่กิน
นี่ติล่ะ